안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับ GONE กันนะครับ เพลง GONE Cover Version ของทีม A รุพาจองนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็คือมีแต่คนเนี่ยให้ความสนใจ โดยเฉพาะอินเตอร์เนี่ยชอบมากๆเลยนะครับใน GONE เวอร์ชันนี้และ BABYMONSTER เขาก็อัปโหลดเพลง GONE แบบ Clean Version เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าได้ฟังแค่เพลง GONE นี้ไม่ใช่คลิปวิดีโอเต็มคลิปยาวแล้วนะครับ ตัดมาแบบเป็น GONE เท่านั้นเลยตั้งแต่เริ่มโชว์จนถึงจบโชว์ Clean Version ของเพลง GONE นะครับ ล่าสุดเลยก็มียอดวิวเนี่ยทะลุ สอง ล้านวิวภายใน หนึ่ง วันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถมคอมเมนต์จากฝั่งอินเตอร์เนี่ยยังมาชื่นชมสาวๆทั้ง สาม คนในทีม A กับเพลง GONE นี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ทั้งเสียงร้องของพริตา เสน่ห์บนเวทีของอายอนนะครับ รวมไปถึงการแรปของเพลงนี้จากรุกะนั่นเอง ทั้ง สาม รวมกันในเพลง GONE เวอร์ชันใหม่นี้ก็คือกลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับ ได้ฟัง GONE อีกหนึ่งแบบที่แตกต่างแตกสไตล์ไปจากโรเซ่นะครับก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดีเหมือนกัน แฟนๆบอกว่าถ้าหากไปได้ดู BABYMONSTER เนี่ยก็ไม่ได้ฟังเพลง GONE ในเวอร์ชันนี้ที่มีแรปเข้ามาผสมด้วย ซึ่งยอดวิวเนี่ยก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาดีเลยนะครับทุกคนเป็น GONE ที่เรานั้นได้ดูไปแล้วในคลิปเต็ม แต่ว่าพอแยกมาลงเนี่ยยอดวิวก็ยังคงปังอยู่ แฟนๆก็ต่างบอกกันว่า BABYMONSTER นั้นเนี่ยเตรียมมอบมงเจ้าแม่ Engagement วงต่อไปให้กันได้เลย เพราะว่าในตอนนี้ยอดมาดีมากๆไม่ว่าจะเป็นยอด sub ใน YouTube ยอดติดตามใน ไอ จี หรือว่าช่องทางอื่นๆเองก็ตามรวมไปถึงยอดวิวนะครับที่ทะลุ สองร้อย ล้านไปแล้วแบบยอดวิวรวมทั้งช่อง ทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ และเพลง GONE Clean Version นี้เนี่ยก็ยอดวิวทะลุ สอง ล้านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ปล่อยมา หนึ่ง วันเท่านั้น รวมไปถึงทุกคนเนี่ยน่าจะได้ดูผ่านทางคลิปเต็มกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นโชว์ที่เปิด อี พี สอง มาเลย เปิด อี พี สอง เริ่มมาปุ๊บ เราก็ได้ดูโชว์ของ GONE ในเวอร์ชั่นของรุพาจองนะครับที่เป็นทีม A และหลังจากนั้นมาเราก็จะได้ดูเรื่องราวต่างๆของทีม B และเพลง Stay นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีคนดูไปก่อนหน้านั้นแล้ว พอแยกมาเป็น Clean Version ลงใหม่ปุ๊บเนี่ยยอดวิวก็ยังคงพุ่งขึ้นมาอยู่เลยนะครับยอดไลค์เนี่ยก็ปาไป หนึ่งแสน กว่าๆกันแล้ว คอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับ และเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ติดตาม BABYMONSTER มา และก็เป็นแฟนคลับของทั้งสาวๆเบมอนทั้ง เจ็ด คน แล้วก็ สี่ สาว Blackpink วงรุ่นพี่นะครับ ก็น่าจะชอบเพลง GONE ในเวอร์ชันนี้ของรุพาจองกันมากๆเลย ใครชอบกันบ้างฟังบ่อยหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ปล่อยออกมาเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้ และคิดยังไงกันบ้างกับ GONE เวอร์ชันนี้นะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกัน คลิปนี้ไว้มาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕.